โอ้ยพี่น้องดูฮะฝูงนก ตัวใหญ่ด้วย เนี่ย พวกตระกูลนก กระสานะ หรือว่าพวก นกปากห่าง เนี่ย กำลัง ร่อนนะจะหาที่เกาะ โอ้โหดูฮะดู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 บินกันมาอื ดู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 สวยงามมากๆเลย ดูฮะนะ โอ้โห นู่นฮะ นี่ฮะน้าเล็กก็พามาชมธรรมชาติโอ้ยมองบนท้องฟ้าดูเนี่ยเนี่ย โอ้ยนกเพียบแล้วเนี่ย ตระกูลนก กระสานะ หรือนกปากห่าง นี่นี่ ตัวใหญ่ๆฮะตัวยังกระห่านแล้วเนี่ย อืมนะ โอ้ บินร่อนฮะร่อนอยู่แถวเนี้ย เตรียมหาที่เกาะนะฮะ นี่ฮะ ทยอยกันมานะหาที่เกาะกันฮะนะ นั่นนะ โอ้ยพี่น้องดูฮะมากันเป็นสายเลย ดูนี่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  ดูฮะอืม นี่มาเกาะต้นยางเนี่ย นี่แหละคือวิถีของเจ้า นกกระยางนกกระสาอะไรพวกนี้นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ โอ้โหพี่น้องดูฮะ บนต้นไม้เนี่ย มีแต่นก กระสาทั้งนั้นเลยฮะพวกนกปากห่างฮะนะ นี่เต็มไปหมดเลย โอ้เยอะจริงๆเยอะจริงๆพี่น้อง นะ ตัวใหญ่ๆยังกระห่านเลยนะเนี่ยนะ เนี่ย ยามเย็นๆเขาก็มาเกาะอย่างนี้แหละ เต็มต้นไม้เนี่ย นี่แหละอยู่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ เราก็จะได้เห็นธรรมชาติแบบนี้ ซึ่งคือว่าหาดูกันได้ยากจริงๆนี่เป็นต้นยางนาที่ถือว่าต้นสูงใหญ่ นะ รวม สามสิบเมตรอะนะ เนี่ย แล้วก็จะมีนกมาเกาะกันทุกวันทุกวันนะ ดูฮะมันก็ ทะเลาะกันบ้างมีหยอกล้อกันบ้างคุยกันบ้าง ตัวที่อยู่ข้างบนนู่นนะฮะ นะก็ ยืดคออยู่ข้างบน อยู่ทั้งข้างบนข้างล่างเต็มไปหมดฮะนะ เกาะนานๆก็ ถ่ายมูลออกมาโอ้โหโดนใบไม้ก็ เค็ม ใบร่วงหมดฮะนะ เนี่ยก็ เป็นวิถีของพวกนกปากห่าง แต่ก่อนเนี่ย มันจะมาเฉพาะหน้าหนาวแต่เดี๋ยวนี้ มันไม่ไปไหนแล้วฮะนะจะอยู่นี่ตลอดเลย และเป็นนกที่ชอบกินปลา และพิเศษก็คือพวกหอยเชอรี่เนี่ยโอ้โห ชอบมากๆนะ สังเกตตามทุ่งนาดิฮะ มีหอยเชอรี่เนี่ยโอ้โห หงายท้องกันเพียบเลยฮะ อ่ะกับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็พามาชม นกปากห่างนะหรือว่าเป็นนกตระกูลนกกระสานะมาเกาะอยู่ ที่ต้นยางริมป่านะ หลังโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กตใน Channel สวัสดีครับ